สนิทหน่อยหนึ่งนะฮะประมาณนั้นแค่นี้ครับ นี่ครับน้ำมันนะไหลแล้วนะครับง่ายๆครับผมนะ สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะที่จะเอาน้ำมันออกจากถังตัวนี้นะนี่ครับ บางทีท่านก็ต้องว่าต้องดูด ถึงจะเอาออกได้นะฮะ ประมาณนั้น ช่างแขกไม่ต้องดูดนะฮะนี่มีแค่ขวดแบบนี้เองนะ แล้วเราไม่ต้องเจาะรูเจาะแรงสิ้นนะฮะประมาณนั้นเนาะนี่ครับเราก็เปิดฝาตัวนี้ออกเลยนะ แล้วก็เปิดถังน้ำมัน แค่นี้เองฮะ ขั้นตอนก็ทำแค่นี้เองมี สายยางประมาณ2 ขุนนะประมาณสัก50 เซนก็ได้นะครับผม ปกติถ้าเกิดเรา วางแบบนี้มันก็ไม่ไหลอยู่แล้วใช่ไหมนี่ไม่ไหลใช่ไหม แค่ทำแค่นี้นะนี่เอามือ ปิดช่วงนี้นะครับปิดก็ให้มัน สนิทหน่อยหนึ่งนะฮะประมาณนั้นแค่นี้ครับ นี่ครับน้ำมันนะไหลแล้วนะครับง่ายๆครับผมนะ โดยเราไม่ต้องใช้ปากดูดแรงสิ้นนะนี่ครับบางทีอาจจะเข้าปากเราได้เนี่ยเสร็จแล้วนะ ก็จะให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนึง นี่ครับเอาใส่ไปเลยฮะเนี่ยใส่เลย ใส่เลยครับ เสร็จแล้วก็จับสายยางแบบนี้นะฮะนี่ครับ แล้วมือด้านซ้ายเนี่ยมือด้านซ้ายนี่ก็ปิดแค่นี้เองนะแล้วบีบเลยครับ นี่ครับ นี่ฮะแค่นี้เองไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่ จะเอาเยอะขนาดไหนก็ได้ครับ แล้วก็ เทใส่คืน บางทีเราจะเอาถ่ายนะเอาน้ำมันออกจากถังเนี่ยเพื่อไปใช้เครื่องตัดหญ้าหรือว่าเพื่อเอาไปถ่าย ใช้อีกคันหนึ่งนะฮะบางทีเรา น้ำมันอีกคันหนึ่งมันหมดแบบนี้เราสามารถทำแบบช่างแขกได้นะนี่โดยไม่ต้องใช้ปากโดยไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายนะก็มีแค่ขวดเปล่า ขวดเนี่ยขวดเล็กแบบนี้แล้วก็มีสายยางเนี่ยประมาณ50 เซนนะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่ น้ำมันหมดหรือว่าจะเติมน้ำมัน ไปเครื่องอื่นนะก็สามารถทำแบบช่างแขกได้โดยไม่ต้องใช้ปากดูดนะครับง่ายเองนะ ประมาณนั้นเนาะถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมได้ไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมสวัสดีครับ